สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Insider Black
Have you any idea why?
Insider Black ครับ ก็เป็น เกมแนวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่า Hidden Identity นะครับ ใบ้คำนะครับผม คือความจริง Insider Black เนี่ยก็มีตัว Insider ปกติด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นรวมกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเล่นรวมอีกทีนึงแล้วกันว่าเล่นรวมเนี่ยมันเป็นยังไงและรู้สึกขนาดไหนนะครับ แต่หลักแล้ว Insider Black เนี่ยครับก็จะเป็นตัว stand alone ได้ด้วยนะครับ หมายความว่าคุณมีแค่กล่องนี้ก็เล่นได้ หรือจะมี Insider แค่กล่องนี้อย่างเดียวก็เล่นได้ แล้วก็ถ้ามี สองอันเนี่ยก็เอามารวมกันได้นะครับผม แล้วมันมีอะไรแตกต่าง มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ นั่นคือ Tower Tactic Game นั่นเองนะครับผมที่ส่งเกมนี้มาให้ลองรีวิว ลองเล่นแล้วก็ได้รีวิวกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ก็คือข้างในกล่อง Insider Black นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้เทียบกับตัวปกติแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันคนละสีกันนะครับ แต่ว่าตัวการ์ดคำใบ้นะครับยังหลังการ์ดสีเดียวกันนะแต่คำว่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอามารวมกันได้นะครับทำให้คำใบ้เนี่ยมีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับคำตอบของอะไรพวกนี้นะครับทำให้ไม่จำเจนะสำหรับใครที่เล่นแบบเฮ้ยจนเจอคำซ้ำๆบ่อยๆแล้วนะครับก็เพิ่มมาอีกเท่าตัวนึงเลยรวมถึงนาฬิกาทรายก็มีให้ของทั้งสองเวอร์ชันเลยครับตัวขาวและตัวดำ black and white นะครับแต่ครับมีจุดเด่นนิดนึงมีจุดต่างนิดนึงคือตัวดำจะยากกว่าครับเพราะว่าอันนี้จะให้เวลาน่าจะประมาณสามนาทีนี้น่าจะประมาณห้านาทีประมาณนะผมไม่แน่ใจว่าตรงหรือเปล่าขนาดไหนนะครับแต่พูดง่ายๆคือตัวขาวเนี่ยจะง่ายกว่านะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมว่าห้านาทีเนี่ยมันก็ก็ยากนะนะครับแต่สำหรับใครที่รู้สึกเฮ้ยมันง่ายเกินไปแล้วก็แบบว่าทนเนียนมันเนียนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเล่นเป็นตัวดำก็ได้นะก็ทำให้ตื่นเต้นกว่าเดิมนะครับนอกจากนั้นครับยังเพิ่มความยากมาอีกหนึ่งระดับคือการกำหนดคำถามนะครับที่เราไม่สามารถถามในลักษณะนั้นๆได้ก็จะสุ่มมาหนึ่งอันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ถ้าอยากใช้สุ่มมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าห้ามถามเกี่ยวกับวัสดุนะครับผมอ่าอย่างเช่นเนี่ยทำมาจากอะไรนุ่มไหมอะไรเงี้ยอะไรที่เกี่ยววัสดุเนี่ยห้ามถามเลยอะไรเงี้ยหรือว่าตัวเลขอ่าห้ามถามอะไรที่มีตัวเลขนะครับหรือเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ <coughs> ห้ามถามเกี่ยววิธีใช้อ่าเอาเอาไว้ใส่ไหมใช้เอวไหมอ่าใช้ เอาไว้ใช้จัดแสดงไหมหน่วยนั่นเนาะอันนี้คือ อ่าห้ามถามเกี่ยวกับตัวผู้นำครับก็คือห้ามถามอะไรที่เกี่ยวกับตัวคนคนที่เป็นคนคอยใบ้คำอยู่นั่นแหละนะครับแต่นี้ห้ามถามเกี่ยวลักษณะภายนอกนะครับผมอันนี้ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะอ่ามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะก็เอานี่ออกไปก่อนปั๊บอ่า ในนี้จะมีบทใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัวสีดำนะครับนั่นก็คือผู้สมรู้ร่วมคิดนั่นเองนะครับซึ่งการเล่นผู้สมรู้ร่วมคิดเขาแนะนำว่าควรเล่นหกคนขึ้นไปไม่งั้นมันจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับตัวร้ายมันจะแบบเก่งเกินไปเพราะมันเป็นทีมตัวร้ายไงนะครับก็คือทีมของจอมบงการนั่นแหละแต่แล้วก็ยังมีผู้นำเหมือนเดิมผู้นำก็จะเปิดมาให้รู้ว่าทุกคนว่าเออเราเป็นผู้นำนะนอกนั้นก็จะแจกสุ่มครับโดยที่หนึ่งในนั้นก็จะมีจอมบงการสมมติเล่นห้าคนใช่ไหมมันก็จะแจกสุ่มไปอย่างนี้ แล้วของคนอื่นๆครับก็จะแจกสุ่มนะครับก็ไปคนละอันแต่ละคนก็จะรู้บทบาทตัวเองนะครับผมก็จะมีคนนึงเป็นจอมบงการนะครับอีกสามคนเป็นคนปกติทั่วไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสุ่มคำมานะครับหนึ่งคำโดยที่ซับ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 แล้วก็เปิดการ์ดใบหนึ่งปั๊บนะเปิดอย่างนี้ อ่าซึ่งเวลาเปิดมาครับหลังการ์ดจะมีตัวเลขอยู่นะนี้ก็จะมีตัวเลขหนึ่งถึงหกใช่ไหมเราก็ดูหนึ่งก็คือ จะเป็นคำแรกคำว่าสมุดระบายสีนั่นเองนะครับอ่าพอผู้นำเปิดเสร็จรูปผู้นำเห็นคำแล้วใช่ไหมครับผู้นำก็จะให้ทุกคนหลับตาครับแล้วก็บอกให้คนที่เป็นอ่าจอมบงการนะครับลืมตามมามองนะครับจอมบงการก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยก็คือว่า อ่าเราจะต้องตอบคำว่าสมุดระบายสีกันให้ได้นะครับจังหวะที่ผู้สมรู้ร่วมคิดลืมตาขึ้นมามองคำอะครับผู้นำก็หลับตานะผู้นำก็จะไม่รู้นะครับว่าใครเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเพราะนั้นเนี่ยผู้นำเนี่ยก็จะเล่นไปกับทุกคนด้วยเพื่อหาว่าใครเป็นจอมบงการไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดโทษทีเรายังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวใส่เดี๋ยวบอกอีกทีอ่ะสมมติใส่ไปเลยแล้วกันสมมติถ้าเกิดว่าเล่นอ่าหกคนบวกก็จะมีบทนี้ด้วยเนาะผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับในจังหวะอ่าพอแบบ จอมบงการเห็นคำแล้วใช่ไหมนะครับผมตอนนี้เนี่ยผู้นำก็จะปิดคำก่อนครับแล้วก็บอกให้จอมบงการผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยมองหน้ากันนะครับสองนี้ก็จะรู้ครับว่าเฮ้ยคนนี้คือจอมบงการนะคนนี้คือลูกน้องเรานะแต่ว่าผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยจะไม่รู้ไงว่าได้คำอะไรไปนะครับซึ่งในนี้คือสมุดระบายสีนั่นเองนะครับเมื่อเสร็จแล้วครับก็จะเริ่มทำการหาคำนี้โดยการให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามจอมบงการครับไอ้ถามผู้นำผมมั่วหมดแล้วนะครับ อ่าก็จะจับเวลาปุ๊บเนี่ยก็ทุกคนก็จะถามครับโดยที่ผู้นำเนี่ยจะตอบได้แค่ใช่หรือไม่เท่านั้นครับก็ถามมาถามไปคนที่ถามอ่าใช่คนที่ถามไม่ใช่ถามใช่ใช่ใช่ไม่ใช่จนกระทั่งเนี่ยมีคนตอบมาครับอาจจะตอบอ่าซึ่งคำในครั้งนี้คือ อ่าสมุดระบายสีใช่ไหมถ้ามีคนตอบสมุดระบายสีอ่าแล้วก็อ้าวถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเกิดการถูกต้องเนี่ยตอนนี้ทุกคนจะต้องโหวตหาครับว่าคิดว่าใครเนี่ยเป็นจอมบงการกันแน่เพราะจอมบงการเขารู้ไงว่าเป็นคำอะไรส่วนนอกนั้นไม่รู้เลยนะครับซึ่งคนที่ตอบเนี่ยอาจจะเป็นจอมบงการก็ได้หรืออาจจะเป็นคนทั่วไปที่ตอบถูกก็ได้นะครับแต่ว่าจอมบงการเนี่ยหน้าที่ก็คือต้องพยายามนำให้คนทั่วไปเนี่ยตอบถูกให้ได้นั่นเองนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าตอบถูกปุ๊บเนี่ยก็จะมาหากันนะครับก็โหวตนะครับถ้าเกิดโหวตเจอจอมบงการนะครับก็จะชนะไปด้วยกันนะครับทุกคนชนะหมดเลยยกเว้นจอมบงการกับผู้สมรู้ร่วมคิดนั่นเองถ้าโหวตเจอผู้สมรู้ร่วมคิดก็ยังไม่ใช่นะเอ้ยนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจรบกวนไปดูคู่มือดีนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันยังไม่ใช่นะครับผมเราต้องหาตัวนี้ให้เจอเพราะว่าผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยต่อให้จะอยู่ทีมเดียวจอมบงการก็จริงครับแต่ว่าเขาไม่รู้ไงว่ามันคือคำอะไรกันแน่นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าจอมบงการเนี่ยก็ต้อง พยายามทำไงก็ได้ให้เขารู้หรือว่าแต่เวลาจะเวลาเล่นมันไม่มีแอบคุยกันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบพูดกันทุกคนก็จะได้ยินกันหมดเนาะนะครับอ่านี่ก็คือวิธีเล่นคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่าจนเวลาหมดนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คืออ่าทุกคนก็จะแพ้ไปนะครับมันจะมีแพ้หมดเลยกับชนะบางคนนั่นเอง นอกจากนั้นครับก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับเราก็สามารถสุ่มอันนี้ได้นะเพื่อกำหนดทำให้แบบเล่นยากขึ้นนะครับเพราะมันต้องห้ามถามคำถามบางอย่างนะครับอ่านอกจากนั้นครับก็ยังมีอะไรที่ผมชอบมากที่มาเพราะเวอร์ชันนี้ครับไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนครับออกไปนะครับมันคือโหมดเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับเราสามารถเล่นสองทีมได้นะครับโดยที่ใช้ผู้นำแค่อันเดียวแล้วก็จอมบงการสองอันนะครับซึ่งเป็นจอมบงการของ ทีมสีดำและทีมสีขาวนะครับอาจจะแบบทีมละสมมติอาจจะทีมละสามคนก็ได้ทีมละสามคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ มีจอมบงการคนทั่วไปแล้วก็ทั่วไปนะครับสองทีม อ่ะนี่แล้วก็มีผู้นำหนึ่งคนนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆเดิมนะครับมาดูจุดเปลี่ยนนิดหนึ่งอ่ะสมมติสุ่มคำมาปุ๊บอ่ะเบอร์ห้านี้ได้คำว่าเต้ารับนะครับ electric outlet โคตรยากนะครับ อ่ะก็จะจับเวลาเหมือนเดิมโชว์อ่ะพอจับเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมครับแต่ละทีมก็กระหน่ำถามผู้นำมาผู้นำก็จะตอบว่าใช่หรือไม่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งตอบถูกนะครับสมมติว่าเกิดว่าทีมขาวตอบถูกครับเขาก็เข้าใกล้ชัยชนะแล้วแต่ว่าทีมดำเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะหาครับว่าเฮ้ยใครวะที่เป็นจอมบงการของทีมสีขาวใครที่มันรู้คำนี้อยู่แล้วนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าทีมสีดำเนี่ยเลือกจอมบงการถูกนะครับทีมสีขาวก็จะแพ้ไปนะครับก็คือจอมบงการทีมสีขาวเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยตอบถูกให้ได้อ่าโดยที่แบบย้ายคนอื่นรู้เนาะว่าเราเป็นจอมบงการอะไรเงี้ยนะครับผมก็ก็ทำให้เรียกว่าสนุกไปอีกแบบนะครับมีการเล่นเป็นทีมแล้วก็รวมถึงทำให้เล่นได้เยอะมากๆเลยนะเล่นได้ถึงแบบนี่เลย กี่คนเนี่ยหกคือเล่นได้เล่นได้เป็นสิบคนเนี่ยนะครับในจังหวะที่แบบโหมีเพื่อนเป็นสิบมาบ้านอะไรเงี้ยและขี้เกียจเล่น werewolf อะไรเงี้ยก็มาเล่น Insider ก็ได้นี่เพราะมีเวอร์ชั่นแบบทีมให้เล่นแล้วนะอยากจะบอกอีกอย่างนึงนะครับกันเข้าความเข้าใจผิดนะครับจังหวะที่ผู้นำเนี่ยบอกให้จอมบงการมาดูคำนะครับทำทีละทีมนะอาจจะจอมบงการสีขาวอ่ะลืมตาขึ้นมาดูคำอ่ะเขาก็จะเห็นแล้วบาร์โค้ดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็หลับตาจอมบงการสีดำลืมตาขึ้นมาดูคำเขาก็จะเห็นเพื่อให้จอมบงการทั้งสองทีมเนี่ยไม่รู้กันและกันเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเมื่อมีทีมหนึ่งตอบถูกอีกทีมหนึ่งก็ต้องพยายามหาให้ได้ว่าใครเป็นจอมบงการนะครับอันจริงโหมดนี้แนะนำให้เล่นเยอะๆนะเพราะถ้ามีแค่สามคนมันหนึ่งในสามมันมันเดามั่วได้ไงแต่ถ้าเล่นสักแบบเนี่ยเป็นสิบคนหรืออาจจะเก้าคนอะไรเงี้ยก็ก็ได้นะครับแต่ในกรณีที่แบบ ทีมเป็นเลขคี่นะครับแบบผู้เล่นเป็นเลขคู่เนี่ยไม่ได้เลขคี่เพราะมันมีคนเป็นผู้นำไปแล้วนะครับก็ให้ทีมหนึ่งสักทีมหนึ่งแบบมีมากกว่าก็ได้ก็ต่อให้ทีมนี้อาจจะแบบมีคนอายุน้อยกว่าหรือคนพุ่งเล่นอะไรเงี้ยนะครับเพราะมันก็เป็นเกมปาร์ตี้เกมเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ความเจ๋งก็คือเนี่ยมันสามารถเล่นรวมกันได้แล้วการ์ดมารวมกันได้ด้วยนะครับเพื่อให้มีคำที่เยอะขึ้นนั่นเองเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างนะครับผมกับ Insider Black Edition นะครับ กล่องอะไร อ่ะมาพูดถึงตัว Inside Black เพียวๆก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าซื้อกล่องนี้มานะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือเกมนี้เอาจริงมันเป็นเกมที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับเป็นเกมที่แบบปาร์ตี้ที่ควรติดบ้านมากๆคือกล่องเล็กกระทัดรัดและคอนเทนต์เนี่ยเรียกว่าอัดแน่นมากๆเล่นกี่รอบก็ไม่เบื่อนะแต่ถ้าจะให้เลือกซื้อกล่องเดียวนะผมแนะนำตัว Insider ตัวปกตินะตัวแรกนะครับอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับต่อให้ได้สปอนเซอร์ก็ตามเพราะว่าคือผมชอบตรงนาฬิกาทรายเขาอะครับตรงที่ว่ามันให้นาฬิกาทรายตัวขาวมาที่มันมีเวลาที่เรียกว่าผมเรียกว่ากำลังดีอันนี้คือกำลังดีคือไม่ยากเกินไปและไม่ง่ายเกินไปคือแบบบางทีเวลาหมดแล้วก็ยังตอบก็ไม่ถูกเลยนะครับผมขนาดนาฬิกาขาวที่เวลามันเยอะกว่าประมาณเกือบสองนาทียังตอบไม่ถูกเลยและไอ้สามและที่มันน้อยกว่านี้ มันจะไปถูกได้ยังไงนะครับไม่งั้นก็ต้องแบบโหเล่นกันเซียนจริงๆเนาะถ้ามีอาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณเล่นจนช่ำชองแล้วอ่ะก็ใช้ในการนี้ก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกถ้าคุณซื้อเป็นกล่องแรกยังไงกล่องแดงก็ดีกว่านะครับผมแต่ถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าซื้อแต่กล่องดำอย่างเดียวโอเคไหมก็โอเคนะครับเพราะวิธีเล่นยังเหมือนเดิมนะครับความจริงคุณก็อาจจะแบบเล่นแบบพลิกนาฬิกาสองรอบก็ได้แล้วรู้สึกว่า มันเขาเรียกอะไรถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะครับเพราะว่ากล่องดำข้อดีของมันที่กล่องแดงไม่มีคือมันมีเรื่องของบทบาทใหม่ทำให้เล่นคนได้เยอะขึ้นแล้วพอเล่นคนเยอะๆเนี่ยมัน balance ครับทำให้ผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยเหมือนมีเพื่อนอะนะครับเหมือนมีทีมตัวร้ายเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้มันสนุกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงมีไอ้ตัวนี้ด้วยความจริงไอ้ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันกำกวมนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเป็นยังไงอย่างเช่นคำถามที่เกี่ยวกับวัสดุอะไรเงี้ยคือแล้วอยากรู้ว่ามัน scope ขนาดไหนคือมันมัน scope ยากมากนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมปาร์ตี้มันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่มันก็เป็นแล้วแต่ เหตุผลส่วนบุคคลนะครับเผื่ออยากให้ challenge มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นห้ามถามเกี่ยวกับวัสดุสมมติเป็นอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างมาสักคำหนึ่งแล้วกันนะอ่าเป็นคำว่า รถสามล้อ ก็คือถามว่าทำมาจากเหล็กใช่ไหมไม่ได้ถูกไหมถ้าถามว่าอ่า ถีบได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าใช้ได้หรือเปล่า ก็มัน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 ยากเนาะ คืออ่าวัสดุมันก็ยังโอเคอ่าวิธีใช้นี่กลายว่าโอ้ถามอะไรแทบไม่ได้เลยถูกไหม อ่าคำถามเกี่ยวกับผู้นำอันนี้ง่ายหน่อยห้ามถามเกี่ยวกับลักษณะภายนอก ลักษณะภายนอกถีบได้ไหมเป็นลักษณะภายนอกปะ มันเป็นวิธีใช้ถูกไหม ไม่รู้กันคือผมรู้สึกว่ามัน scope ยากครับกลายเป็นว่าพอเราใส่เนี้ยปุ๊บเราก็ต้องอธิบายให้ทุกคนรู้ก่อนอะว่ามันเป็นยังไงเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนกลายว่ามันควรจะเป็นเกมที่หยิบออกมาแล้วเล่นได้เลยแทบไม่ต้องสอนอะไรเงี้ยมันก็เหมือน ควรจะเป็นเกมที่ฆ่าเวลาผมรู้สึกว่าไม่ควรจะจริงจังขนาดนี้นะครับก็อย่างที่เห็นก็คือข้อดีอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าดีกว่าสีแดงนะก็คือมีบทบาทใหม่ครับแต่ครับข้อดีของการมีสองกล่องครับคือการเล่นแบบทีมและมันสนุกสุดยอดมากนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เล่นแบบทีมได้ดีมากเลยปกติแล้วเวลาหาเกมที่เล่นแบบวงใหญ่ๆแล้วสิบกว่าคนมันมีน้อยมากมันมี choice น้อยมากแล้วก็แทบจะเบื่อแล้วหลายๆเกมโดยเฉพาะไอ้ Werewolf เนี่ยนะครับพอมี Insider ที่สามารถทำให้เล่นได้สิบกว่าคนได้โดยที่แบบเล่นเป็นทีมสนุกสนุกอ่ะโหดีมากผมว่าเป็นเกมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบเป็นทีมมากนะครับก็เลย ชอบกัปตันโซน่ามากๆ คือชอบมากๆเลยกัปตันโซน่าเนี่ย เพราะว่าโหเล่นเป็นทีม สี่ ต่อ สี่ นะแข่งกันมันมาก เพราะเกมส่วนใหญ่ที่เล่นเป็นทีมส่วนใหญ่นะ เท่าที่เห็นก็จะเป็นแค่ สอง ต่อ สอง อย่างมากก็ สาม ต่อ สามอ่ะ มันหายากมากเลยที่เล่นแบบคนเยอะๆแล้วสนุกอ่ะ คือบางเกมโอเคมันสามารถเล่นเป็นทีมแบบได้ แปด คน สิบ คนอะไรเงี้ย เหมือนพวก Cross Talk หรือ Decrypto อะไรเงี้ยนะครับ แต่การเล่นเป็นทีมของเกมพวกนี้ยิ่งเล่นคนเยอะมันทำให้บางคนเนี่ยไม่มีส่วนร่วม เหมือนบางคนนั่งเฉยๆแล้วก็ถูกชักจูงไปกับลูกทีมอะไรเงี้ยกลายว่าเกมพวกนี้เนี่ยเล่นคนน้อยดีกว่าอ่าเป็นเกมแบบทีมที่เล่นคนน้อยดีกว่า ซึ่งหลายๆคนจะเป็นอย่างหลายๆเกมจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่กับเกมนี้ไปเกมเกมนี้นะ Insider นะกลายกลายเป็นว่าเป็นเกมที่เล่นแบบทีมที่เล่นหลายคนสนุกนะครับ เพราะนั้นเป็น category ที่แบบ หาไม่หายากมากแบบแบบ จุดตรงเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ยจังหวะที่แบบเพื่อนมาบ้านเยอะมากเลยและรู้สึกอยากเล่นเกมแบบเป็นทีมเนี่ยเอาอะไรดีวะ นี่ Insider เลยครับ คือไม่รู้ไม่มี choice อื่นแล้วเปล่าวะ คือแบบมันในตลาด บอร์ดเกมโลกเนี่ยมันหายากนะเกมที่แบบเล่นแบบทีมเยอะๆแล้วสนุกอ่ะ คือโอเค หลายๆเกมอย่างที่บอกไปมันเล่นแบบทีมเยอะได้ แต่ว่าเล่นคนน้อยสนุกกว่าไงนะครับผม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของมันนะ ที่ถ้าเกิดว่ามี สอง กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงให้เรตติ้งไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเห็นภาพกันแล้วเนาะ Insider Black ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม Recommend ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Insider ทั้ง สอง อันนะครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม Amazing ครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ นานๆที่จะเห็นเกมกล่องเล็กที่ผมรู้สึกว่าสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะแบบไม่มีเบื่อนะครับ คือกล่องดำเนี่ยเพิ่งได้มาเพิ่งได้มา แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะให้เลือกเล่นแบบเอาสักกล่องนึงมาเล่นอ่ะผมว่ากล่องแดงมาเล่นดีกว่านะครับไม่มีเหตุผลที่เอากล่องดำมาเลยแต่ว่าโอเค ถ้ามีทั้งคู่เนี่ยมันก็จะเอาการ์ดคำถามเนี้ยมารวมกันอ่าให้แบบการ์ดคำศัพท์เนาะมารวมกันให้แบบมีเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกล่องแดงมีอันนี้นะครับนาฬิกาที่รู้สึกว่าดีกว่านะครับแค่นั้นเองแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ผมไม่ชอบที่จะใช้มันด้วยแต่อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับต้องบอกไว้ก่อนการรีวิวผมเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลของผมเลยนะครับแต่พอเล่นรวมกันสองอันที่กล่องนี้กล่องเดียวก็ทำไม่ได้กล่องนี้กล่องเดียวก็ทำไม่ได้ถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ย โคตรมันเป็นอีกเกมหนึ่งเกมปาร์ตี้ที่แบบจัดกิจกรรมคนเยอะๆที่บอกเลยว่าแข่งกันเดือดมากนะครับไม่แพ้ Cross Talk ไม่แพ้ Decrypto เลยนะนะครับสำหรับ Insider นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับ Tower Tactic Game นะครับที่ localize เกมดีๆ แบบนี้มาให้เราได้ลองเล่นกัน แล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากนั่นเองครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ย ได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้